สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูการเทปูนทำร่องน้ำในสวนอินทผลัมกันค่ะ หลังจากที่เราทำการเข้าแบบและตีไม้ค้ำยันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทปูนค่ะ โดยปูนที่เราใช้เทนะคะ ก็จะเป็นปูนเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่คิวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ความยาวของร่องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ เราใช้ปูนไปทั้งหมด สามสิบสอง คิวนะคะ ส่วนค่าแรงของช่างนะคะ ช่างก็จะคิดเหมารวมทั้งค่าเช่าแบบด้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ส่วนค่าเช่าแบบที่แม่น้องซันจ่ายไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ค่าเช่าแบบต่อวันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ส่วนก็จะหมดไปกับวันที่ฝนตกนะคะ ซึ่งเช่าแบบมาก็ไม่ได้ใช้งานค่ะ ความหนาของปูนที่เทนะคะ โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง เซนติเมตรนะคะ โดยด้านล่างนะคะ เราได้ทำการวางไวเมตก่อนแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการประกอบแบบ แล้วก็ใช้ไม้ยูคานะคะ ไม้ยูคาที่เราใช้นะคะ แม่น้องซันก็ซื้อมาในราคา ลำละ ยี่สิบ บาทค่ะ ก็จะใช้ไปทั้งหมดเกือบ หนึ่งร้อย ลำเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการเทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันต่อมาเราก็จะทำการแกะแบบเลยค่ะ ส่วนเทคนิคในการเทปูนไม่ให้แบบแตกนะคะ เราก็จะทำการเทสองชั้นค่ะ โดยชั้นแรกเราก็จะเทให้ ปูนมีลักษณะเซตตัวก่อนนะคะ จากนั้นเราถึงจะทำการเทปูนชั้นที่สองกันค่ะ การเทร่องน้ำในคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะดู เป็นงูลอยน้ำบ้างนะคะ เนื่องจากลักษณะของ แบบที่เราประกอบนะคะ มีการ เด้งหลังจากที่เราทำการ เทปูนนะคะ หรือว่าแบบขยับได้ค่ะ ก็อาจจะ ดูไม่ค่อย ตรงเท่าไหร่นะคะ การเข้าแบบสำหรับเทปูนในหน้าฝนนี้นะคะ ก็มีอุปสรรคเยอะเลยค่ะ หลังจากที่คราวที่แล้วที่แม่น้องซันได้ประกอบแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ ก็มี การชะล้างของดินและโคลนไหลลงมาในแบบนะคะ ก็ต้องมีการรื้อแบบใหม่ออกทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะทำการตักดินตักโคลนออกค่ะ จากนั้นก็ทำการประกอบแบบใหม่ค่ะ สำหรับค่าแรงและค่าอุปกรณ์ ในการทำร่องน้ำความยาวหนึ่งร้อยเมตรนี้นะคะ ก็ใช้งบไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ การเทปูนนะคะ เราก็จะเททีละชั้นค่ะ โดยจะเทชั้นแรกก่อน แล้วก็จะเทชั้นที่สองนะคะ เพื่อป้องกัน ไม่ให้แบบแตกนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเทพื้นร่องน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ สำหรับลักษณะของปูนนะคะ ส่วนที่มีตำหนินะคะ เราก็จะทำการ นำปูนเค็มนะคะ มาลูบเก็บรายละเอียดอีกทีค่ะ ลักษณะของปูนก็จะมีตำหนิแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นหินขึ้นมาแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ